มันร้อนอยู่นะตรงนี้ร้อน
ว้าว แวะระหว่างทางนะครับ เรากำลังจะไปไหนกันลูก
ไปค่ะอะไรอันนี้ร้อนอันนี้ร้อน
ทะเล
เอานี่อ่ะ อันนี้ไม่ร้อน
มัมมัมเติมพลังก่อน
โดนนิ้วฉัน
อ่ะตึงตึงตึงอ่ะ อ่ะตึงตึงตึงอ่ะ
อร่อยไหม
อุ่นอุ่น
อืม
จิ้มซอสพริกด้วยเหรอ
อือหือ
ว้าว
เป็นไง
ซอสซีดเหรอ เผ็ดสิก็มันซอสพริกกันลูก
เอาอีกไหม
มันซ่ามันซ่า
จ้า ถือซ่อมไว้แต่ไม่ใช้ซ่อม
เด็กอะไร จิ้มซอสพริก ไหวเหรอลูกกินได้เหรอ
อ๋อ
กินได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้แต่ก็กิน
มันไม่หยุด อ่ะพ่อเสียสละอ่ะ
โตขึ้น โตขึ้นต้องกินปูปลาร้าเหมือนแม่แน่เลยว่ะ โอ้โห
ต่อไปไม่กินมะเขือเทศแล้วนะ
อ๋ออย่าจำไว้ตรงนี้อ่ะป๊าทำให้อ่ะเจ้ากี้เจ้าการมากโอเค
เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้นะ
แล้วไงต่อ
โอเคยัง
แล้วไงต่อครับ
เอาหยิบกินเลย
วันนี้ไทก้ากินไก่ไปกี่น่องแม่
ประมาณ6
ดูครับ ชนเหรอชนเหรออ๋อโชว์อ่ะกินโชว์หน่อย
โชว์เขาบอกโชว์ อ่ะจิ้มด้วยจิ้มด้วย โชว์
นี่นับน่องให้ดู
<laughs> โชว์
1 2 3
3 4 5 6แต่ไม่กินหนังนะ
โอ้โห
เออไม่กินหนัง
อันนี้คือแบบน่องใหญ่นะไม่ใช่น่องเล็ก มันใหญ่ๆนะ เพื่อนเอ้ย
ซอสพริกแบบเยอะๆ เอา
ห่อเจี๊ยะห่อเจี๊ยะ
เฮ้ยอย่าจับผม
อ ย่าจับหน้าด้วยลูกเดี๋ยวแสบตา ไม่เอามือเข้าปากลูก เราไม่ได้เป็นเด็กอมมือแล้วนะ
เราเป็นเด็กอมไก่ อ่ะกินเองกินเองกินเอง
อ่ะกินเร็วเดี๋ยวป้าเอมาหานะเร็วเร็ว
มามีกินด้วยนะ
เร็วกินเร็วเดี๋ยวป้าเอมาจะได้ไปเดินเล่นไป
ชนมาหน่อยมา กัดกัดกัด เฮ้
กินไปตั้งเยอะแล้วบอกเผ็ด ถึงแล้ว ต้องถึงแล้วครับผม
นี่เดี๋ยวไอ้ก็ไปล้างให้พ่อดู
เป็ดอยู่ไหนลูกเป็ดอยู่ไหน นู่นนู่น โอ้
เอาเป็ดไหมล่ะลูกนั่นน่ะเป็ด
โหดูพุงดูพุงพร้อมจะลงน้ำแล้วเหรอลูก
ไปเลี้ยงสัตว์เด็กนะ แม่ว่ามันร้อนนะ
ไป ดู
นี่ไง
ไปตรงนู้นเหรอ จะลงน้ำกับใคร ไทก้าจะลงน้ำกับใครลูก
ป๊าป๊า
เนี่ยป๊าลงน้ำใกล้หน่อยตรงนี้
ได้ได้เดี๋ยวป้าไปเปลี่ยนชุดกันนะ โอเคไหม
โอเคไหม